กรมการค้าภายในจับมือไปสนีไทยช่วยเกษตรกรไทยฝ่าวิกฤตด่านปิดแจกบรรจุภัณฑ์ผลไม้ดีไอที รวม2 3 8 0 0 0ชิ้นทั้งกล่อง10กิโลกรัมและตะกร้า5กิโลกรัมพร้อมบริการส่งฟรีทั่วประเทศตั้งเป้ากระจายผลไม้ไทยไม่น้อยกว่า3,000ตันลดต้นทุนการขนส่งและแก้ปัญหาผลไม้ค้างสต็อกขณะเดียวกันเตรียมจัดงานไทยฟ u i t Festival 2025เดือนกรกฎาคมนี้กระตุ้นการบริโภคผลไม้ไทยในเมืองใหญ่และสร้างช่องทางตลาดใหม่ให้เกษตรกรทั่วประเทศ สวัสด,ดีครับวันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวนะครับโครงการความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กับทางบริษัทไปษณีไทยนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นการความร่วมมือในการที่ร่วมมือกันในการส่งนะครับมอบกล่องไปษณีนะครับไปยังกลุ่มเกษตรกรต่างๆทั่วประเทศนะครับให้แก่กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจนะครับแล้วก็ผู้ที่ต้องการจะส่งไปษนี โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับไปยังจุดหมายปลายทางทั่วประเทศนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับปีนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราขยับตัวเลขของกล่องที่เราจะมาช่วยนะครับให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้เนี่ยนะครับถึง2อง0 0 0สกล่องนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับทุกปีปีนี้เป็นปีที่5แล้วนะครับซึ่ง จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะกระจายนะครับผลผลิตของผลไม้นะครับโดยใช้กล่องไปรษณีย์นะครับโดยที่ต่อไปนี้ท่านที่นิยมไลฟ์สดนะครับขายของขายสินค้านะครับสามารถที่จะไลฟ์เสร็จปุ๊บเอากล่องไปรษณีย์ของเรานะครับแพ็คนะครับซึ่งเรามีทั้งกล่องนะครับขนาดบรรจุ10กิโลกรัมนะครับถึงประมาณ1 แสนเก้าหมื่นกล่องนะครับแล้วก็ที่เป็นตะกร้านะครับสำหรับสินค้าบางประเภทผลไม้บางประเภทนะครับเหมาะกับการใส่ตะกร้าก็มีเตรียมตะกร้าไว้ให้อีกถึงห้าหมื่นกล่องนะครับท่านเอากล่องเหล่านี้หรือตะกร้าไปที่ไปรษณีย์นะครับแล้วก็ส่งทั่วประเทศฟรีนะครับนี่เป็นความร่วมมือของสองพันธมิตรนะครับก็คือกรมการค้าภายในแล้วก็ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่ง ปีนี้นะครับก็จะต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งนะครับที่เรามีผลไม้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากผลผลิตปกติเนี่ยถึงประมาณ17%นะครับโดยตอนนี้เนี่ยผลไม้ในเขตภาคตะวันออกเนี่ยใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับแต่ก็จากสถานการณ์การปิดด่านนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ทำให้ตอนนี้ทางกรมการค้าภายในร่วมกับพันธมิตรต่างๆนะครับในการที่ช่วยดึงเอาผลผลิต นะครับจากแหล่งผลิตในเขตภาคตะวันออกซึ่งขนาดนี้ก็จะมีเยอะมากก็คือในเรื่องของมังคุดนะครับกับเงาะนะครับเป็นสําคัญเอามากระจายผ่านพันธมิตรในช่องทางต่างๆและอีกหนึ่งในพันธมิตรที่สําคัญร่วมงานกับเรามาตลอดก็คือทางบริษัทไพรสณีไทยนะครับฉะนั้นที่เป็นกังวลว่าผลไม้จะติดหรือตกค้างอยู่ในเขตชายแดนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้เรามาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ช่วยกันส่งผลไม้ไปอย่างทั่วประเทศนะครับและก็เป็นการรองรับนะครับในเรื่องของผลไม้ภาคใต้ที่กําลังจะออกมารวมถึงในเขตภาคเหนือก็คือจะมีเรื่องของลําไยนะครับเป็นหลักนะครับดังนั้นนะครับในช่วงต่อไปน,นี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดเงาะนะครับในภาคใต้ก็ดีลําไยในเขตภาคเหนือก็ดีนะครับแล้วก็ลองกอง นะครับในเขตภาคตะวันออกที่กาลังจะออกมานะครับรวมถึงตัวอื่นๆนะครับรวมถึงส้มแล้วก็ตัวอื่นๆนะครับตลอด1ปีต่อไปนี้นะครับท่านสามารถนะครับติดต่อทางสํานักงานพาณิ์จังหวัดที่ท่านตั้งอยู่นะครับเพื่อขอรับกล่องได้นะครับโดยที่เราจะมีการจัดส่งเป็นรถๆนะครับดังนั้นเนี่ยท่านต้องติดต่อล่วงหน้านะครับแล้วก็ทางพาณิ์จังหวัดนะครับสํานักงานพาณิย์ก็จะจัดจัดส่งไปให้ท่านเอากล่องใส่ ผลไม้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับขอเป็นผลไม้อย่างเดียวนะครับอย่าเอาตัวอื่นมาใส่นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะครับบางคนเอาทับพีกระทงกระ้าใส่อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอขอความร่วมมือด้วยเพราะงานนี้เราต้องการจะช่วยเหลือนะครับเรื่องของผลไม้เกษตรกรผู้ผลิตนะครับวันนี้ทางกรมการค้าภายในนะครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับเราพร้อมแล้วนะครับที่จะไปต่อไม่รอเขมรแล้วครับขอบคุณครับ ก็เรียนว่าประเทศไทยนะคะก็ทํางานใกล้ชิดร่วมกันกับทางกรมการค้าภายในมาโดยตลอดนะคะเราทํางานใกล้ชิดกันในแง่ที่ว่า,เ,าเราช่วยทํากล่องผลไม้นะคะซึ่งมีเป็นกล่องที่มีมาตรฐานแล้วก็ใช้ในการขนส่งผลไม้จริงๆเพราะว่ากล่องนั้นเนี่ยถ้าเกิดพวกน้องๆเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ากล่องนี้มีรู นะคะรูนี้ก็เป็นรูระบายอากาศแล้วรูนี้ก็จะแล้วก็ตัวกล่องเองเนียก็จะรองรับาการกระแทกนะคะระหว่างการขนส่งได้เป็นอย่างดีฉะนั้นนี้เรามีความพร้อมอย่างยิ่งที่เรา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 ทำกล่องนะคะเรียบร้อยแล้วที่พร้อมจะส่งภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะและอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยจัดส่งแล้วก็กระจายผลไม้เนี่ยด้วยวิธีการาบริการ EMS นะคะซึ่งเป็นบริการประชีด่วนพิเศษเพราะว่าเราอยากจะย่นย่นระยะเวลาให้ ผลไม้ที่ถึงมือผู้รับเนี่ยส่งตรงจากสวนเนี่ยมีความสดใหม่นะคะแล้วก็ถึงมือผู้รับเนี่ยแล้วก็รับประทานได้อย่างเหมือนกับว่า,ามาจากสวนรับประทานจากสวนจริงๆนะคะอันนั้นก็เป็นความพร้อมของเราประการที่1ประการที่2ก็คือว่า เราเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับทางสำนักงา,านพณิชย์จังหวัดนะคะเพื่อที่เราจะออประสานงานกันเพื่อให้มีการกระจายกล่องผลไม้เนี่ยแล้วก็ตะกร้าผลไม้เนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะคะให้พี่น้องเกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆนะคะประการที่3าก็คือว่าเรามีการอบรมบุรุษไพรชินีของเราที่ไพรนะคะ <c oughs> ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะหน้าตาเชลล์รประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะเ,เป็นคนที่แนะนําแล้วก็ให้บริการนะคะที่ยังมีประสิทธิภาพนะคะ <c oughs> แล้วก็ บอกกันว่าเราจะรับกล่องได้ที่ไหนจะส่งยังไงหรืออะไรในอีกทางนึก็คือว่าการส่งของเนี่ยนะคะสามารถส่งได้ทั้งที่ทําการประ่นีและในอีกทางหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะไปรับนสวนแล้วก็ที่อยู่ของผู้ฝากและของของเกษตรกรเจ้าของสวนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเกษตรกร,รที่เป็นแปลงใหญ่ที่มีปริมาณของผลไม้เยอะๆนะคะและประการสุดท้ายก็คือว่าในการส่งด้วยบริการ EMS เนี่ยมันก็จะสามารถติดตามตรวจสอบ นะคะก็คือมีระบบ track and trace ที่จะติดตามว่าตอนนี้กล่องผลไม้เนี่ยถึงที่ไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นประษณีไทยโดยพรรออพันธกิจหน้าที่ของเราก็คือว่าเราส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสําเร็จเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง เกษตรกรชาวสวนนะคะแล้วก็ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งสําหรับกรมการค้าภายในที่ให้เราได้ทํางานร่วมกันนะคะตลอดมานะคะแล้วเราก็ต้องขอขอ,ขอบคุณเกษตรกรชาวสวนทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับไปสีไทยนะคะเลือกใช้บริการฝากส่งกล่องกับปะปซีไทยและในท้ายที่สุดก็คือต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านนะคะที่เปิดใจนะคะรับ ผลไม้จากสวนที่มีคุณภาพเหล่านี้นะคะเ,เป็นาการบริโภคภายในประเทศโดยเฉพาะยิ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผลไม้เนี่ยมีจํานวนเยอะมากนะคะก็อย่างที่ท่านอาทิตยดีบอกก็คือว่าผลไม้ภาคตะวันออกหมดแล้วตอนนี้กําลังกระจายไปที่ ภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมรับมือในการที่เราทําเส้นทางขนส่งเป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะรองรับผลไม้ในฤดูกาลนี้ซึ่งมีหลายยาก็จะเรียนเพิ่มเติมว่ากล่องที่เราทำานี้นะคะสำหรับผลไม้เปลือกแข็งนะคะถ้ากล่องกระดาษที่เห็นนั้นก็คือว่าใส่ทุเรียนใสม่มังคุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตะกร้าก็จะใช้สําหรับผลไม้เปลือกบ,บางอย่างเช่นลำไยอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ท,ท,ที่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวภาคเหนือตอนนี้ก็คนลังออกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอพรบคุณอีกครั้งนะคะกรมคันภายในที่ให้ เกษตรไทยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์โครงการกล่องผลไม้ดี t ทขอพระคุณอย่างยิ่งครับก็บขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงะนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่น้องประชาชนนะครับที่ติดต่อเข้ามาผ่านทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ดีโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน1569ก็ดีหรือช่องทางต่างๆเพื่อมาให้กําลังใจแล้วก็เห็นถึงความพร้อมเพรียงของคนไทยนะครับที่อยากจะช่วยสนับสนุนนะครับเกษตรกรไทยผลไม้ไทยนะครับ คนไทยครับตั้งใจผลิตแล้วเนี่ยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมก็เราปลูกด้วยใจครับแล้วก็คนไทยช่วยกินด้วยความรักนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเลยอยากให้ไปส่งไปขายที่อีสานส่งไปที่ต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับแต่ก็ก็ต้องเรียนว่าแต่ละ ที่แต่ละจุดเนี่ยเราได้ทํางานร่วมกับท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในเรื่องของสํานักงานพณิชย์จังหวัดในการเชื่อมโยงเอาไปลงห้างท้องถิ่นต่างๆนะครับก็มีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสหรือว่าทางโกโฮเซลนะครับก็ร่วมมือกับเรานะครับก็มีการดูดซับออกไปไม่ต่ำกว่า2000ตันแล้วหรือว่า2ล้านกิโลนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจของคนไทยเรานะครับถ้าร่วมมือกันแล้วเนี่ย ทำได้ทุกอย่างในโลกนี้ครับขอบพระคุณครับขออนุญาตท่านอธิบดีเติมอีกนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดผลไม้ของสวนไหนนะคะอยากจะขายผ่านช่องทางไปชนีนะคะเรายินดีอย่างยิ่งเพราะเรามี Thailand Post m มา t นะคะที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะลองเข้าไปดูดได้ในนั้นในขณะเดียวกันในที่ทำการระชีต่างๆนะคะเราจะมีคอนเนอร์ที่เป็น Thailand Post Smart เช่นกันนะคะที่จะขายของสำหรับตัวท็อปทั่วไทยส่งได้ถึงเบอร์ซึ่งรวมถึงผลไม้ด้วยนะคะ ก็ฝากไทยแลนด์โพสต์มาไว้กับน้องๆนักข่าวด้วยนะคะขอบคุณครับพระคุณค่ะก็ตอนนี้นะครับเราได้วางแผนนะครับว่าเนื่องจากว่าผลไม้ในเขตภาคตะวันออกใกล้จะจบแล้วนะครับเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะเป็นการเปิดตัวผลไม้ภาคใต้นะครับซึ่งจะมีผลไม้ท้องถิ่นอีกหลายตัวนะครับจำปาด่าเอยสับปะรดของภูเก็ตเอยอะไรต่างๆนะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกรกฎานี้ นะครับเพื่อจะรองรับเป็นการเปิดตัวผลไม้ของภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับซึ่งก็จะมีลำไยเป็นหลักนะครับเราก็จะเอามานะครับจัดงานให้กับคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับได้มีโอกาสลิ้มลองของดีของเด็ดนะครับซึ่งผลไม้เนี่ยไม่ได้มาเฉพาะสดจะมาในรูปแบบของที่เอามาปรุงเป็นอาหารเป็นขนมเป็นเครื่องดื่มด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ติดตามข่าวสารจาก กรมการค้าภายในนะครับหรือโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลข1569ครับขอบพระคุณครับไม่มีครับก็ยังไงแล้วเนี่ยนะครับผลไม้ยังไงก็ต้องออกถึงเวลาก็ต้องสุกคนไทยก็ต้องช่วยกันกินนะครับผมถึงบอกแล้วไงครับว่าเราไปต่อไม่ง้อเขมรแล้วครับขอบคุณครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับสินค้าคนไทยก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับก็เรามีทั้งผู้ผลิตก็มีผู้ริพอก็ฝากไปสินไทยแล้วก็กรมการค้าภายในด้วยครับ